สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับ นี่ครับอูซบ volume 3นะ นี่ตามนี้เลย ก็ตัวนี้ผมก็ได้มาเป็นแบบไม่มีกล่องอีกแล้วนะครับ เป็นมือสองไม่มีกล่องนะ ก็พยายามที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะ ตัวนี้สวยนะสำหรับอูซบตัวนี้ผมว่านะครับ ก็มีอยู่ 3 ชิ้นนะ โมเดลเสาฐาน ครับ ถ้าไม่ผิดพลาดอะไร ใครรู้ข้อมูลมีหลายชิ้นถอดออกได้ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับ พอดีผมได้มือ 2 มาก็เลยรู้ว่ามันมีแค่ 3 ชิ้นนะ มันถอดอะไรไม่ได้เลย ครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันนะ ผิดขออภัยครับ ถ้ามาดูรายละเอียดอูซบตัวนี้เนี่ย ผมบอกเลยว่า detail โคตรเยอะนะครับทำออกมาได้ดีมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมวกเห็นไหมครับ หมวกของเขานี่ก็อุปกรณ์ก็แบบว่า ดู ด้านข้างเห็นไหมครับ คือ ทำออกมาดีเลยนะครับ ส่วนชุดนี่เป็นชุดยุคแรกนะครับ แล้วก็มีผ้าคลุมเติมเข้ามา ไอ้ผ้าคลุมนี่แหละที่ทำให้มันดูแบบเท่นะครับ ดู เห็นไหม นี่ฮะ ตาปั๊มให้ดูตาปั๊มไปเลยดีกว่า ตาปั๊มอยู่ตรงหมวกนะครับ ตัวนี้ เช็คแท้ไม่แท้ดูได้เลยนะครับ เขียนอย่างนี้เลย ผ้าคลุมเนี่ยมีความอ่อนเห็นไหมครับ แล้วก็มีความยุ่ยๆโอ้โหเท่นะครับ โดยส่วนใหญ่ตัวละครวันพีซถ้าใส่ผ้าคลุมจะเท่นะครับ <laughs> ถึงแม้จะเป็นอูซบยังเท่เลยนะฮะ ดูสิครับ นี่ แล้วก็มาพร้อมกับอุปกรณ์กระเป๋าคู่ใจเห็นไหมฮะ นี่ นี่ครับ ดูข้าง สวยครับตัวนี้ยังไงก็สวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่เสาดีกว่า เสาเนี่ยเขาจะ อันนี้ผมไม่ได้ถอดนะ จริงๆมันถอดได้นะ ผมกลัวมันหักนะครับ เสาเพื่อนๆเห็นไหม นี่ตรงนี้ เห็นไหม มันเขียนว่า 3B 3B นะครับ เราก็ดูจากฐานดีกว่าเพื่อความชัดนี่เห็นไหม ฐานแบบนี้ 3 นี่ก็คือมาจาก volume 3นะ แล้วก็ B เนี่ยก็คือ character B ของชุดนี้ ชุดแรกๆมันจะลิงก์กันอย่างนี้ แต่ชุดหลังๆนี้ไม่มีแล้วนะ ก็คือ A B C ไปเลยนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูเต็มๆครับว่าตัวนี้สวยแค่ไหนครับ ไปครับ แห่ เอาละครับสำหรับอูซบนะ นี่ผมบอกแล้วว่าตัวนี้สวยจริงๆ ดูรายละเอียดเอาที่เริ่มที่ด้านบนก่อน เนี่ยดูชุดดิ ดูหมวก สีหน้าแววตา จมูกนี่เป๊ะ เป็นไง เห็นไหม เท่มากแล้วก็ ชุดครับนี่ มีผ้าคลุมปุ๊บเท่ทันทีผมอย่างที่ผมบอก <laughs> นี่ฮะ นี่ ดูเต็มๆที ชุดยังใส่โล่เก่าอยู่นะยังไม่มีกล้ามนะตอนนั้นนี่ครับ เห็นไหม สวยจริงๆครับตัวนี้น่าเก็บครับผมแนะนำให้เก็บนะ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just_toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ